สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ครับหลังเลิกงานนะครับผม มาหาทีมงานนะครับมาหาแล้วให้ทีมงานไปรับนะครับมาไม่ถูกครับพี่น้องครับ โคกไหนก็ไม่รู้นะครับ ก็เลยพากันมานะครับทีมงานตอนนี้หมานแล้วครับผมหนึ่งแต้มแล้วนะครับไม่ทราบว่า อู้ลองอูกอูกเลยครับผมตัวผู้แน่นอน นะครับอู้ อ่าตอนนี้เราอยู่ บริเวณโคกนะครับโคก แถวแถวภูเขาสุดกวางนะครับพี่น้องครับก็ อ่ายังไง มาหาใครวันนี้นะครับดูครับ เสื้อทรงเสื้อผ้าไม่เปลี่ยนเลยเลิกงานไปแล้วก็ไม่เปลี่ยนเสื้อผ้ากลัวเวลาไม่ได้ว่าอย่างนั้นไม่มีเวลาเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยครับพี่น้องครับครับนี่แหละครับผมอ่าสวัสดีครับเศรษฐีโอ้
สวัสดีครับ
เป็นไงวันนั้น บ้านเราเรียกว่าหุนหวยเนาะ
โอ้ย
ครับสุดๆแล้ว
ครับผม
ก็เลยออกมาแก้มือ
ครับผม
ครับโอ้โหชุดไม่เปลี่ยนเลยเลิกงานไปก็ไม่เปลี่ยนเลยนี่ โอ้โห
<laughs> มันค่ำเร็วมันค่ำเร็ว
มากับใครมากับใครนี่
มากับน้ำครับ
มากับป๋าหำนะครับผมเดี๋ยวก็ไปทักทายใครได้แต้มวันนี้
มาครับ ได้ทั้งสองคนครับ
ฮะ
มาทำได้ก่อน
ป๋าหำได้ก่อน
ครับผม
เอาได้ตอนไหน
ตอนเช้าครับ
ไหนล่ะเฉลย
จะเลยเก็บแล้วครับ เก็บแล้ว
เก็บ เอาเข้าไปบ้านแล้ว
เข้าบ้านแล้ว
รอเซียนเทเลิกงานแล้วค่อยออกมาพร้อมกันอีกโอ้โห
ครับออกมาอีกรอบสองแล้วปลาทำรอบสองแล้วนี่ นกฝึกเยอะนกฝึกเยอะครับ
เอา
ต้องไล่ฝึกเรื่อยๆ
นะนกฝึกเยอะแต่ว่าใครเอานกฝึกไปหายก็ต้องรอเดี๋ยวรอรอถามป๋าหำนะครับว่าใครเอานกไปหายไปเรื่อยๆนะครับผม
<laughs> โดนชนโดน
<laughs> ไหนล่ะไหนล่ะมาดูหน่อยเซียน ได้หนึ่งแต้มใช่ไหมนี่
ครับผม
โอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
แล้วก็แล้วเขาแล้วก็รกดเขา
อ่าเสียงอะไรล่ะนี่
<laughs> น่าจะเสียงกลางครับ
เสียงกลางเนาะ
ไม่ได้ฟังไม่ได้ฟัง
โอ้เอ้าไม่ไม่ได้ฟัง
ตามเสียงเสียงกลางแถวนั้น
อ๋อตามตามตามมันอยู่เนาะว่าเป็นเสียงกลางเนาะ
ครับ ครับผม ครับผม
โอ้ เป็นนกลาย ลายใหญ่ครับพี่น้องครับ
รายใหญ่ครับ
อ่าลายใหญ่เนาะ
ครับ
ครับ
บ่สองคุกว่า
อ่า
อะไรเงี้ยแต่เขาสองคุก
ลายใหญ่ อ่าลองดูเนาะ
ครับผมลองดู
ว่ายังไงจะเป็นต่อหรือไม่เป็นต่อก็
ลองทดลองดู
ทดลองดูก่อนนะครับมาแล้วแก้มือได้แล้ว
ครับผม ครับผม
แต่ก็ต้องมาซ้อมนกเนาะในเซียนเนาะเพราะว่าเวลาออกงานใหญ่ก็ต้อง
ครับไล่ไปเรื่อยๆ
ระดับหนึ่งอะนะครับไล่ไปเรื่อยๆครับช่วงนี้
ครับผม
เห็นว่ารอบหน้าป๋าหำนี่ก็คือจะขายควายหมดแล้วครับ
เออครับผม
เพราะว่าอะไรเพราะว่า
จะขายทิ้งหมดเลยแม่ต่อนกอย่างเดียว
มันมันไม่ไหวแล้วครับเพราะว่าเพื่อนไปต่อนกตัวเองเลี้ยงควาย
ต้องออกต่อนกอย่างเดียว
นะครับ
<laughs>
ก็จะบอกว่าขออนุญาตว่าขายให้หมดเลยว่างั้นนะครับจะได้ไปต่อนกอย่างเดียวทีนี้
ครับผม แมนครับแมน
ไม่ต้องมีปัญหาเลยเพื่อนชวนมาไหนไปวันนั้น
ครับผม แมนครับ
นะครับโอ้หนึ่งแต้มแล้วแสดงว่าป๋าหำได้หนึ่งแต้มตั้งแต่เช้าแล้ว
หนึ่งแต้มแล้วครับครับผม
แต่ของเทตอนนี้ก็ เมื่อกี้ป๋าหำบอกว่ามันคูอยู่
คูอยู่ครับ ครับคูอยู่
อ่าคูตัวเดียวหรือมีนกป่าเข้าคูด้วยไหม
นกป่าก็คูด้วยครับ
เสียงอะไรคิดว่า
เสียงกลางๆครับ
เอาอีกแล้ว
เสียงกลาง
มีลุ้นอีกแล้วควันค่ำนะครับเดี๋ยวนี่ห้าโมงนี่ครับใกล้แล้วนี่ตอนนี้สี่โมงครึ่งแล้วนะครับนี่
ครับผม ครับ
อ่าเดี๋ยว
ขันจน
คนที่อยู่เมื่อกี้นี่ก็คือป๋าหำอยู่เพราะว่าเซียนเทลงอ่าเซียนเทไปออกไปรับผมนะครับผมไม่รู้ซอยมานะครับซอยมันลึกล้ำเหลือกำหนดนะครับ
ครับผม ครับ
อ่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปถามป๋าหำหน่อยที่ว่า ได้อะไรเมื่อเช้านี่อ่ามันไอ้นกเขาหรือเปล่าหรือว่าอะไรปีกแดงปีกลายอะไรยังไง
ครับผม ของแท้ของแท้
ว้ายนะครับเอาเดี๋ยวตามป๋าหำก่อน
<laughs>
เอานี่ครับผมป๋าครับสวัสดีครับป๋า
นะครับนะครับ
เป็นไงเมื่อเช้านี่เรียบร้อย
เรียบร้อยดีเรียบร้อยดี
เสียงอะไรเมื่อเช้าได้เสียงอะไร
เพราะมันมีสองตัวทั้งเลี้ยวทั้งเสียงกลางก่อน <laughs> จักเทือกตัวไหน
โอ
มัน้มีเลี้ยวตัวหนึ่งกับเสียงกลางตัวหนึ่ง
ครับก็ต้องไปตามฟังเนาะว่าตัวไหนเหลือ
แม่นแม่น
นะอุ้ยเซียนเทไปแล้วครับป๋า
อืม
อุ้ยให้ได้ อ่ากำขามาหน่อยนะครับผมขาตัวเองนะ <laughs> ป๋าได้รอลุ้นเนาะว่าจะเป็นหลิวหรือเป็นอะไรเนาะป๋าเนาะ
โอ้แม่น ได้บ่อดังได้บ่อดังบ่อดี
อ่าอ่าอ่านั่นแหละนั่นแหละก็คือเอาง่ายว่าเป็นบ่อที่ป๋าเคยได้เลี้ยง
บ่อเป็นตัว บ่อไฟป่า แม่นแม่น
ครับก็เป็นธรรมดาก็ต้อง อ่ารอลุ้นเขาก็หานกแบบนี้เนาะป๋าเนาะ
แม่น
บ่อไม่เป็นต่อก็ไม่อยากไป
แม่น
ครับบ่อไหนที่เคยเป็นนกต่อเราบ่อไหนที่เรามาเลี้ยงแล้วขึ้นเร็ว
แม่น เป็นตัวพร้อม
มันก็น่าจะ
หมานพร้อม
อ่า
หมาน
นั่นแหละนั่นแหละ
บ่อเนี่ยหมาน
แล้วของเซนเทเมื่อกี้ตอนเซนเทไปแล้วผมมันคู่กันแล้วใช่ไหมป๋า
ครับ
เสียงอะไร
เพลง
มัน เสียงกลางไหมถึงกลางไหม
ว่า มันเสียงกลางไงมันจนสิจนสิขันบอก
โอ
คู่จนสิบอ้ก <laughs> คู่บ่ออกนกเท่าแล้วล่ะ มันคู่บ่ออกแล้ว
โอ้เป็นนกอายุแล้ว
แม่น
เสียงไม่ออก
แม่นคู่เถ่าๆเลยล่ะ
ถ้าได้ไปต้องหาซื้อยาเสมหะมาละลายหน่อยนะ <laughs> เสียงก็จะได้ออก
อืม
เออตาเสือดาวเนาะเออเอาโฆษณาให้เขาอีกนะครับ
<laughs>
เอาของป๋าเป็นไงคูยังอ่ะ
โว้ยพุ่นวันนี้เราเถียงไกลไกล
ฮะ โอ้ไม่เฝ้าเลย
ก็บ่
เฝ้าตัวเอง
บ่ฟังเลย
เฝ้าตัวเองไม่ได้เฝ้านกนะครับผมเฝ้าตัวเองนะครับ
บ่บอกนก แต่ไปเอาเท่เดียว
โอ้ลุ้นครั้งเดียวเลย
แม่น
แผกคู่เนาะ
ครับ
ผัวเมีย
<laughs> ผมเมียบอก
โอ้นกเขาไม่ได้ว่านกอื่นนะเออผัวเมียอยู่แล้วแหละแผกคู่เขาเรียกแผกคู่ แต่ว่าจะเป็นลายลายใหญ่หรือลายย้ายใหญ่อีกเรื่องหนึ่งครับผม
กัดเตียวกัดเตียว
ลายย้ายใหญ่อันตรายนะ
กัดเตียวบักตาแดงนะครับ
โอ้ยตาแดงอุ้ยตาแดงนกใจสู้นะป๋านกสู้ดีนะครับผม
เออ
เออรับรองว่าลุยจนพะเนียดพังนะครับผม เอาโอเคครับ
เอา
เตียวกันเล่นธรรมดาเชนเทจะไปดูไหมล่ะ
ไป
ต้องไปดูก่อนนะเผื่อมันนั่นเผื่อมันเหยียบแล้วมันจะได้ไม่พัง เนาะ
ไปไปเบิ่งก็เป็นเออ
แบบสู้พะเนียดไหมนกตัวนี้ นกป่าสู้พะเนียดไหม
อย่าว่าสู่คนอยาก
โอเคไปดูไปดูไปดูครับผมเอารอลุ้นรอลุ้นครับ โอ้โห ครับไม่ธรรมดาครับผมเซียนเทแต้มที่สอง มาแล้ว นะ สบายสบายเลยครับพี่น้องครับ อ่าเข้ากันตั้งนานแล้วนะครับอ่า อ่า ดูสินี่คอนคอน เห็นป๋าคำบอกว่าเซียนเทนี่ใส่คอนพิฆาตนะครับไม่รู้ว่าพิฆาตยังไงพิฆาตได้ไหมคอน
<laughs> ครับครับ
ฮะ ไหนล่ะระวังหน่อยสิ เออวางไม่หลุดหรอกอืม
เดี๋ยวนี้นะ
อืมเสียงโทโท โทโท
โอ้เสียงแบบต้องใช้ยาอย่างเดียว
สู่รถเลย ครับผม
ยาโดบให้เสียงออก
ตาเสือดาวครับแกไอ คันบออก คันบออก
เอา ไปเอาถุงมาสิทีนี้ อ่าเอา
คันบออก
โอเคครับผมแต้มที่สองนะ เสียงไหนก็ดีอะนกใหม่นะครับตัวนี้เนาะแต้มที่อะไรนี่เซียน
ครับผมครับ
เจ้าก้อม
อัน หก
หกแล้ว
ครับหก
จากสี่วันนี้สองใช่ไหมสี่ห้าหก
สองครับ ครับผม
โอ้โห มันภูมิใจนะครับภูมิใจกว่านกต่อนะ
แมนครับแมน
อ่าอย่างเช่นผมเอาเจ้าสองไปนี่ผมได้สองก็จริง แต่ก็ภูมิใจในระดับหนึ่งแหละแต่ว่าภูมิใจสุดคือนกใหม่ครับนกใหม่ได้เฉลยภูมิใจกว่านกต่อนะ
ครับแมนครับแมน
อ่า
ไปตัวผู้สิงกับคันหกต้นก็ถือว่าผ่านแล้ว
อ่า
ครับแมน
นั่นแหละ
นี่ครับเจ้าของ
โอ้
ซ้ำหวานหวานอย่าแก้
ครับ ใส่ถุงเดียวกันตัวไหนสวยกว่ากันป๋าดูหน่อยสิ ฮะ
ตัวนี้ตัวนี้หลังดีได้ตัวนี้
ฮะ
ตัวนี้จะหลังดีก็ได้นี่
อ่าหลังหลังไม่เปิดเนาะ
หลังแมน
ตัวนี้ตัวนี้ก็ตัว
ครับแมนแมน
แต่ว่าตัวนี้มันหลังเปิดนะเซียน
นี้
แต่ว่ามันหลังเปิดเลยตัวนี้
เออเพราะว่ามันดูยากครับมันอยู่ในถุงมันดูยาก
แต่ว่าตัวนี้ ครับ
เอาปลดออกมาสิ อ่า
นั่นมันเบิ่งยากเลย
อืม ครับป๋าหำบอกว่ามันเพิ่งเข้ากันตอนที่เซียนเท ออกไปหาผมเนาะ ประมาณนี้แหละนะครับจริงๆมันก็เข้ากันก่อนหน้านั้นใช่ไหม
จะโดนแล้ว
แต่มันยังไม่เหยียบนะครับ
แมนแมน
แม่
มันไม่เหยียบมันก็ยังไม่มันก็ยังไม่ได้ไงมันต้องเรื่อยๆจนกว่ามันจะเงียบอ่ะ
ครับแมน
ไม่ทันแต่
ครับ
อืม
ฮะ
จับเงิน
นี่ละ
เซียนเทสันนะ สองแต้มสันใช่ไหมนี่
อืม
ทันเลยนะ
โอ้มันเคยได้อยู่ไม่ใช่เหรอสองแต้ม
บ่ได้แก่ บ่ได้แก่เลย
ตัวนี้โอ้ยบีบไปทั่วที่ตัวเดียน
อ่า
ว่านี่ละ
ตาเรียกตายเลย
โอ้สันจริงๆครับเซียนเท
มันตัวนี้ก็ตัวนี้
เป็นคากิมสันหรือเปล่านี่
อืม
<laughs> เป็นโรคคากิมสันหรือเปล่าทำไมสันเป็นไง
ไล่หน่อยก็ตัวนี้
ดูอะไรครับอู้เซียนเทตอนนี้เขากำลังฮิตเส้นขนหนวดแมวครับพี่น้องครับไม่มีเขาไม่อยากเลี้ยงนะครับตอนนี้นะ
รถสิน เอาอีกแล้ว
อ่าว่าอยู่แมวแถวนั้นหายไปหมดเลยนะครับ สงสัยน่าจะถอนขนแมวมาเสียบไว้แทนนะครับตัวไหนไม่มี
ไม่ เสด็จอยู่ด้วยเนาะ
เป็นไง
ไล่ดีก็ตัวนี้
อืม
เอาจับใหม่แต่ที่มันดูยากจับอย่างนี้
จับขามัน
จับขา
จับว่าเป็น
ฮะ
จับว่าเป็นเด้
ไอ้เอามือไปสอดเยียงดากมันนั่น
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าไปแล้วมันจานดูดูก็ว่า
เอาเอ่อเอายังไงเดี๋ยวเดี๋ยวจับปีก่อนเออ อ่านิ้ว <laughs> จับสอน
อย่าเอามือไปจกดากมันมัน
เอา นิ้วบนจับจับ จับ
ไม่ต้องเอาสอดเข้าไปในดากมันหรอกมัน
นี่เด้
จับข้างบน นี่นี่นี่จับอย่างนี้นิ้วบนล็อกข้างบนนี่
อืม
นี่นี่นี่นิ้วบนนี่ล็อกอย่างนี้ ไม่มีหลุดนะครับแต่ต้องล็อกสองล็อกนะ
ครับ
ล็อกข้างเดียวหักนะครับนี่
ครับ
นิ้วบนจับอย่างนี้เนาะ
ครับ
แล้วก็ข้างล่างกำมาอย่างนี้เอาลองดูลองดู
ครับไวแล้วครับ
อ่าเอาลองดูครับต้องลองครับเออนั่นแหละเอาทีนี้
ปล่อยตัวนี้
นะครับเชิญครูบาอาจารย์มันมาเลยไม่มีหลุด อ่าโอ้
มันก็บ่ใครดิ้นเพราะมันบ่ดิ้นเลยมันเป็นอะไร
อ่า เอา อะไรนี่
อืม
เออโอ้
ตัวนั้นละตัวมันคู่ด้วยกันใกล้ๆกันนะ
เนาะ ต้องตัวนั่นแหละป๋าไม่มีตัวอื่นหรอก
แม่น
ครับแมน
มันเสียงหน่อยมันบ่ได้ไป
อ่า เออไม่มีหลุดอุ้ยหลุดโอ้ยไม่หลุดเนาะ
มันมีตัวเดียวสู้กันมาฮอดหมดแล้ว
<laughs> เออ เป็นไงโอเคไหมดูเสื้อหน่อยสิ
ครับผม
มีไหมเส้นหนวดแมว
โอ้ย
ฮะ
บ่มีครับบ่มี
ยังไล่ข้ามข้ามไปในข้าม
ไม่มี แม้ว่าฆ่าไปตัวหนึ่งแล้วแมวไว้เสียบไว้ใช่ไหม
บ่มีบ่มี
ข้าม
ไม่มี <laughs> โอ้ยมาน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 
หายากเลย
ข้าม
เตียวเตียวนี้เอาขอนิ้วหน่อยสิรูปหนวดมันรูปรูปหนวดมันเซนิสิตไหม
ว้ามเนี่ย
ไม่ต้องรูปหรอกเนาะ
ครับผม
ครับผมเออ
ฟุกแล้วฟุกแล้ว
ว่าง
มีกรงใส่ไหมล่ะทีนี้
โอ้
ทำได้ว่าจะได้ไม่ได้
เอ
จำได้
อ
โอ้หนักตึง
นะครับวันนั้นไม่ได้นะครับที่นะครับต่อนกเราอย่าไปซีเรียสครับพี่น้องครับมันมีวันได้มันไม่ได้ไม่เป็นธรรมดาวันที่เราไปมันอาจจะไม่ได้แต่วันหลังเป็นของเราก็มีครับพี่น้องครับ
ครับผม
โอ้ไม่ได้ตัวเท่าก้อย
อ่าอย่าไปซีเรียสครับพี่น้องครับ
แมน งามอยู่
นี่ยังไงเลย
ต่อนกมันเป็นเกมกีฬาครับผมได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงนะครับ
ล้วนด้วยแล้ว
ถ้าได้ก็ดีไปนะครับไม่ได้ก็วันใหม่ก็มี
จะบอทดลองตัวนี้
ผ่านมาเลยนะ
ฮะ
ครับผม
ฮะ
จาก
เอาไปได้ปล่อยป่ะตัว
เฮ้ย
ผ่านไหมล่ะ
ตัวนั้นปล่อยออกมา
ตัวไหน
ตัวได้อยู่ ตรงกลางก็ตัวนี้
วอยวันปล่อยตัวนั้นตัวนั้นปล่อยว่าได้ตัวนั้น
อ่า
บอทดลองเนี่ยปล่อยวันได้บอไม่
เอาโอเคครับอีมาแล้วเอาขอนิ้วหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวมัดถุงเรียงนะยกนิ้วฝั่งไม่มัดถุงไปออกหมดนะเรียบร้อยแล้วคือ
แต่ว่าคันบอเก่านี่ ครับผม
เอาโอเคครับ พอแล้วใช่ไหม
ไม่แล้วตามนี่เด้
เอาลงเลยไหม เดี๋ยวรอปลาหำสักหน่อยเนาะเป็นกำลังใจให้ปลาหำนะตอนนี้ปลาหำสู้ๆนะปลานะ
ครับผม ครับผม
อ่าเมื่อเช้าได้แต้มหนึ่งแล้ว
วันนี้ซีแลดนกแอบ
ยังไม่ได้ไปฟ้องหรอก
โอ้นกก็ไม่เฝ้าเอา
นกไรกันยังงี้ละตัวมัน
โอเคครับโอเคครับโอ้มันมันมันครับผมปลาหำไปเอานกมาแล้วเป็นไงปลา เป็นไง
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเนาะ
เหมือนเดิม
ไม่ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าเมื่อเช้านี้เก็บไปแล้วหนึ่งแต้มสบายสบายใจ นะถ้ามีโอกาสรอบหน้าถ้าเกิดไปลุยกับพวกผมนี่ไปไหมนี่
ครับครับ
ต้องไปนะ
ครับ
ไม่ไปต้องไป
เดี๋ยวจะไปขายควาย
ไม่ไปก็ต้องไปอ่าไม่มีไม่มีคำว่าไม่ว่างถ้าถ้าถ้าไป
ต้องไปขายควายกันหน่อยดิ
ไปผมไม่โอกาสขายในวันพรุ่งนี้นะครับ
ขายควายขายควายตัวนก
โอ้โอ้โอ้ โอ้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 หันมาฝั่งนี้ครับพี่น้องครับไม่ธรรมดาวันนี้
โอ้ฝึก
วันนี้เป็นวันของเซียนเทนะครับผมโอ้ มาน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 เนาะป๋าเนาะ
ครับผม
ถือว่าหมานนะนี่สองแต้มนะครับไม่ธรรมดานะครับ
นกฝึกได้ช่วงนี้ครับพันแล้ว
เออ ผ่านแล้วนะครับนี่ดีใจที่สุดเลยนะครับผมบอกแล้ว นะครับผมก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
ครับผม
เช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องอีกสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับทีมงานต้องไปนะป๋าพูดทีมงานแล้วต้องไปนะ อ่าไม่งั้นไล่ออกจากทีมงาน
เดี๋ยวจะไปขายควายมั้ย
เดี๋ยวก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ